แอบถ่ายอะไรก่อน
อือฮึ
เดี๋ยวหัวเราะทำไม บักยัง
ครับ
เออ
สวัสดีครับทุกคน
เออสวัสดีครับ
อือฮึ
ทำอะไรนะวันนี้เนี่ย
วันนี้เชฟอเล็กซานเดอร์ทำกับข้าว
ทำกับข้าวอาหารเย็นละ
อือฮึ
ให้ family อ่ะโอ้โห
ครับวันนี้แม่ไม่ต้องทำ
วันนี้แม่ไม่ต้องทำ
อือฮึ
โอ้โหแล้วจะทำอะไรอ่ะ
ครับวันนี้จะทำอะไรเก่งมากแม่ทำวันนี้จะทำแซลมอน
เก่งมากแม่ถาม
แซลมอนกับมันฝรั่งแล้วก็เอ่อหน่อไม้ฝรั่งสลัด
มันชื่อว่าอะไรล่ะ
แซลมอนกับหน่อไม้ฝรั่งสลัด
<laughs> มันชื่อนั้นเหรอโอเคโอเคชื่ออะไรก็ชื่อ
เดี๋ยว
อะไรวะโอเคมีอะไรบ้างครับ
มีแซลมอน
โอเคแซลมอนสดเนาะสดเนาะโอเค
อือฮึ มีเกลือ
เกลือ
พริกไทยดำ
โอเค
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดอืม
มัสตาร์ด ครับ
อืม
น้ำมันมะกอก
ใช่
ผักชีลาว
โอ้โหมีผักชีลาวด้วยเหรอฝรั่งกินผักชีลาวด้วยเหรอโอเค
ผักชีลาว มะนาว
อือฮะ
ต้นหอมใหญ่
อือฮะ
อือฮึ
แล้วแต่เถอะ
แล้วก็
ของโปรดอเล็ก
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
แล้วก็มี
คือ
มันฝรั่ง
มันฝรั่งอเล็กจะไปทำอะไร
ต้ม
ต้มโอเค
เริ่มกัน
เริ่มกันเลย
เกทุกคน มีชิ้นแซลมอนตรงนี้ ใส่ถาด
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ชิ้นแซลมอน ชิ้นปลาแซลมอนหนึ่งชิ้นไม่ใช่ชิ้นแซลมอนครับ
วันนี้มี <laughs> ชิ้นแซลมอนนุ่งใน ชิ้นแซลมอนนุ่งปลา
ชิ้นแซลมอนหนึ่งปลา เล็ก คืออะไรอ่ะ
อย่างนี้
ยังไง
อย่างนี้ดูสิ
<laughs>
ต้องทำความสวยด้วย
ต้องทำความสวยถูกต้อง
อือฮึ
แต่ยังไม่ต้องจัดเดี๋ยวต้องใส่ของเพิ่มแล้วก่อน
อือฮึโอเค
อืม อะไรอ่ะ
mustard
อืม
ทำอย่างนี้ ใส่ลงไป
ทาครับไม่ใช่ใส่ลงไปครับอืมทาบนตัวปลาครับ
ทา อือฮึ
อืม พูดให้เถือกครับ
ครับ
ถูกครับ
อือฮึ
อืม วันนี้ฝีมือเชฟนะเราต้อง
ครับ
เอ่อ ก่อนจะกินข้าวต้องให้เวลาเชฟหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
สามชั่วโมง
<laughs> สามชั่วโมง <laughs> คือเนาะ
อืม
ต่อครับยังไง
ต่อครับ
ยังไงครับ
เอาเกลือ
เกลือทาค่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะ
ไม่ต้องเอาเยอะเอาเกลือโรยโอเค อือฮึ ทำไมต้องเอาหนังก่อนครับ
เพราะว่า ไว้ตัวนี้
ต้องพลิกจ้ะอ๋อเออต้องพลิกกลับใช่ไหมโอเค
อือฮึ ครับ แล้วก็พริกไทยดำ
อืม
อย่างนี้
ใครเชื่อใจเชฟบ้างเนี่ย
ไทยช่วยหรือว่า
ใครเชื่อใจ Vem är stola på dig เชฟ
everyone
everyone อ๋อ
อืม Vad heter nu?
โอเค
Vad heter nu?
เอ่อพลิกกลับครับ
พริกกับครับ
พลิกด้านหรือกลับด้านครับ
ครับ
อืม แล้วทำเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
เออ
แล้วก็ต้องจำได้ทุกคนครั้งแรกผมทำ
ครั้งแรกของเชฟปักหยองจะจะเรียกเชฟปักหยองหรือว่าเชฟอเล็กซ์
อือฮึ เจ็บปักหยอง
เชฟปักหยองชอบชื่อนี้มากกว่าใช่ไหม
อือฮึ ครับ
ค่ะโอเค
ถ้า
ทาเหมือนเดิมครับ
ครับ
ทำเหมือนเดิม
ไม่ต้องใส่ในไม่ใช่ใส่ถ้า
ทาครับไม่ใส่ครับอเล็กใส่เกลือแต่ว่าถ้าทาแบบนี้ก็เรียกว่าทาครับ
อือฮึ อืม
อืม เข้าใจ
อือฮึ
อืม
วันนี้ได้เยอะอย่างนี้
เออได้เยอะได้น้อยก็ใส่ไปเถอะถ้าชอบอีกก็ใส่อีก มีอีกตั้งเยอะซื้อมา
อืม
อืม ต้องเอาให้มันแบบ รสชาติอร่อยอร่อยนะฮะโอเคเชฟ
อือฮึ อือฮึ
ต่อครับ
ต่อครับ
ว่า
ว่า
ว่าอะไร
ใส่เกลือกับพริกไทยดำ
โอ้ใส่เกลือกับพริกไทยดำต่อนะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าใส่ตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องใส่เยอะแล้วเพราะว่าใส่ตอน อ่า ใส่ตรง ไอ้ หนังปลาแล้วใช่ไหม
Jag tror att ni mamma jag hade lite.
เอาอีกนิดหนึ่งครับ
Oj. ประมาณนี้ครับ
แล้ว
พริกไทยดำ
เออ
อย่างนี้
อย่างนี้เสร็จแล้ว
อือฮึ ต้องวางตรงนี้เพราะว่า ต้องเก็บหน่อไม้ <laughs> วางตรงนี้เพราะว่าผมต้องหั่นมะนาวกับผักชีลาว
โอเค
อือฮึ หั่นมะนาวเขียวจริงๆต้องใช้มะนาวเหลืองแต่ว่าเมียนี้ต้องใช้หมด
จริงๆต้องใช้มะนาวเหลืองแต่แม่มีมะนาวเขียวก็ใช้ด้วยกันได้ครับโอเคหั่นดีๆไม่หั่นเอามือนะเลยเลย
หั่นอันนี้ออกก่อน
มีดแม่ใช่มีดแม่คมมาก
ทินบิตนะ
ทินปิดตายะ วันนี้อาหารเย็นเราเริ่มทำสามชั่วโมงก่อนอาหารเย็นนะคะทุกคนเพราะว่าเชฟครั้งแรกที่ทำเป็นเอ่อปลาแซลมอนเราทำแบบ
ครับ
ไม่เคยทำมาก่อน
อืม
โอ้มันหนาไปครับ
เออ ยัง
<laughs> ได้ไม่เป็นไรพอครับลูกโอเค
โอเคอันนี้ แล้วก็เอาแซลมอนมา
อืมแซลมอนมา
ทุกคนเห็นบ่
เห็นบอทุกคน
อันนี้ชิ้นใหญ่ใส่ตรงนี้
วาง วางครับ โอเค <coughs> เอาชิ้นละตัวก็พอครับเอาชิ้นละสี่เอาชิ้นละชิ้น <laughs> ชิ้นละชิ้น ได้เลย
อย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องหั่นผักชีลาว
โอเค เอาผักชีลาวด้วย
โอเค
โอเค นี่ผักชีลาว
อือฮึ
อืม
โอเคหั่นผักชีลาวอันนี้ไม่ต้องเอาครับเอาไป
เอาไปอันนี้แม่เก็บเพราะว่าเดี๋ยวแม่กินกับส้มตำได้
แล้วก็ต้องหั่น
อืม
หั่นชิ้นเล็ก
หั่นชิ้นเล็ก
ๆโอ้ได้ยินบ่
ๆ โอ้ได้ยินบ่
I liker det for sånn.
เชฟเชฟ
อือฮึ
คือน้ำลายไหลใช่ไหม <laughs> โอ้ต้องหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆใช่ไหมอือฮึ
อือฮึ
สุดยอดเลยเชฟ
อือฮึทุกคนแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนเอาครึ่งแล้วก็ครึ่งอันนี้จะใส่แซลมอน
อืม
This is for salad
โอเคดอกอืม
โอเคโอเค
โรยบน ตัว
Man ska vara hello alle som en gang.
ครับได้ครับ อ๋อโรยตรงนี้ครับ
อือฮึ
เก่งมาก สวยงามด้วยนะ
อือฮึ
อือหือ
อืม
สรุปว่าจะเป็นอาหารฝรั่งหรือเป็นอาหารอีสานครับ กินผักชีลาวครับอือหือโอเคเชฟ
โอ้ อือฮึ อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อย่างนี้แล้ว
แล้วใส่เตาอบ
โอ้โหเอาฟอยล์ปิดไหม หรือว่าไม่ต้องปิดครับ
อืม
ปิด ปิดครับ โอเค
เก็บคอน ปิดกับโฟย
โอ้โห ปิดแค่นั้นนะครับ เพราะว่า
โอเค
เออ
แล้วก็ใส่เตาอบ
อืม
ความร้อนสองร้อย
อืม กี่นาทีนะ
เอ่อประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาที
โอเค
เฮ้
เออ เออ ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีสองร้อยองศาจ้า
โอเคมาทำหน่อไม้ฝรั่งสลัด
เรียกว่าหน่อไม้ฝรั่งสลัดเหรอ
ครับ โอเคดูมีผักชีลาวแล้วว่าผมใส่ปลาแซลมอน แล้วก็จะหั่นต้นหอมใหญ่
ต้นหอมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ไอตัวเหี่ยวๆเนี่ยไม่ต้องเอาลูก
นะ
ไปจังไงกาชาราอุทัด เหี่ยวๆไม่ต้องเอา เออ
แล้วก็หั่นอย่างนี้นวลหั่นผักชีลาว
มันทำผักชีลาว จริงๆอเล็กไม่กินใช่ไหม แล้วทำไมอเล็กถึงเอา เพราะว่ามันอยู่ใน recipe ใช่ไหม
อือฮึ
ไม่จำเป็นต้องใส่ครับ ถ้าไม่กินครับโอเคปะ
เราอยากจะแข่งเก็บจ้ะ
เออเราไม่กินเราก็ไม่ต้องใส่ครับลูก เพราะว่าถ้ามันเป็นสลัดเราก็อยากกินอะไรที่เราชอบใช่ไหม
ครับ
อืม ผ่านไปใช่ไหมอย่างนี้
ครับ
อืม
โอเคทำสลัด
อืม
มีผักชีลาว
อืม
แล้วก็ ต้นหอมปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ต้นหอมใหญ่ก็
ครับต้นหอมใหญ่อือฮึ
เรียกไปเถอะ
อย่างนี้
อืม
แล้วก็ใส่ หน่อไม้ฝรั่งลงไป
อืม เล็กไปปะลูก
ไม่ใช่
แม่อยากให้เล็กคนคนในนั้นเราค่อยมาใส่ถ้วยอย่างนี้มันจะโอเคป่ะ
ใส่ไหม
ดู
ใส่น้ำมันมะกอก
อืม
ใส่ลงไป แล้วก็ บีบมะนาว อย่างนี้แล้วก็ mix
ใช้ซีกเดียวเหรอ
อือฮึ ดูทุกคนหน่อไม้ฝรั่งสลัดเสร็จแล้วครับ
มันรสชาติจะเป็นยังไงอะ
คิดว่าเปรี้ยวนิดหน่อย
เปรี้ยว
นิดหน่อย
นิดหน่อย
อือฮึ
โอเค เล็กทำไมจะต้องให้แม่ช่วย
แล้วผมไม่อยากให้แตก
ไม่อยากให้ปลามัน อันนี้ใช่ไหม
แตกอือฮึ
แม่เดี๋ยวคิดว่าแม่จะแตกไหม
ไม่
โอ้ยแตกแล้ว
อย่างนี
ไม่ใช่แตกคือมันมันอันนี้เนาะมันเปราะไงทุกคน
้ มันล้น
นี่ โอ้โห
แต่ว่าไม่เป็นไร
เหรอ
อือฮึ
อืม
อือฮึ หอมหอมผักชีลาว
หอม เป็นอาหารฝรั่งหรืออาหารอาหารอีสานเล็ก
ไม่รู้
เหรอ
อือฮึ
หอมผักชีลาวอ่ะ เอาอีกครึ่งหนึ่งไหม
อืม
เอาอีกนี่
ครับผมเอา
เอาเนาะ
ครับ
โอเค นี่ออกก่อน เอากินให้หมดเลย
อืม
แมทธิว
อืม
จะเอาตัวเดียวหรือเอาสองตัว
เอาตัวเดียว
เออเอาตัวครึ่ง
อ๋อ อ๋อเอาได้
เอาตัวครึ่งหรือจะเอาเอาชิ้นเดียว
อืม
เอาชิ้นเดียวเอาชิ้นเดียว
เอาชิ้นเดียว
เอาชิ้นเดียว
เอาชิ้นไหน
อืมไม่เป็นไรเลย
ถามว่าเอาชิ้นไหนไม่เป็นไรเลยคืออะไร
อู้ สุดยอด
โอเค
โอเค
เดี๋ยวอเล็กจะจัดจานใช่ไหมโอเค
ครับ โอเคทุกคนใส่มันฝรั่งลงไป
อือฮึ ฝรั่งต้มใช่ไหม
อือฮึ
อือฮึ อันนี้เชฟละเมียดละไมมาก
อือฮึ
จัดจานให้สวยงาม แม่ขอสองนะ
ครับอันนี้ของงี้ไหม
เอออันไหนก็ของอีแม่ก็ได้แต่แม่ขอสองครับ แมทธิวเอากี่
เอาสอง
สอง พอ มัน
สอง
เอ้ย
ฮันเวลาฮาถูกเหรอ อืมเอาสักถุก
นี่ประมาณ
เดี๋ยวทอเดิน
อย่างนี้
เออ ต่อครับลูก
ต่อครับ
จะได้กินไหมวันนี้โอ้พี่พี่เลียดพี่ไม่มากเลย
Mamma, jag vill lägga lite upp
อาหารสุดยอดเลยฮะโอ้ย ต่อไปเป็น สลัด
อือฮึ
สลัดมันฝรั่งเอ่อเอ่อหน่อไม้ฝรั่งครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
อืม
ทำอย่างนี้ได้
แม่ไม่รู้ครับทำไงก็ได้ ถ้าจะให้สวยงามก็ทำครับ โอ้โห โอเคแล้ว
อือฮึ ครับ
ต่อครับ
เอ้ย
ต่อครับ มานี่เลยเดี๋ยวแม่ถือถ้วยให้
โอ้ขอบคุณครับ น่ารักมาก
ก็จะได้กินวันนี้สามชั่วโมงผ่านไปนะครับ
อย่างนี้
โอเค
อย่างนี้
สลัดที่เหลือไปวางไว้บนโต๊ะครับแมท ให้แมทไปครับลูก ทำไมของเชฟคือได้แบบสวยงามแท้เชฟ ฮะ คนอื่นได้แต่ผักชีลาว <laughs> โอ้โหอันนี้เป็น อาหารเย็นของฝีมือของเชฟบักหย่องนะฮะ ทำสุดฝีมือก็จะลีลาหน่อยสามชั่วโมงยังไม่ได้กินเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ก็น่ารสชาติหน้าตาสวยงามเลยจ้ะทุกคนจ๋าเป็นไงเชฟพอใจในผลงานหรือเปล่า
อือฮึ
โอ้โหเราจะไปกินข้าวแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคไปกินข้าวแลงกันจ้า
อือฮึ